ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็ วันที่2นะ เดือน9ปี2500ปี65นะ โอเค วันนี้ ผมได้มาลพบุรีนะครับผม มาลพบุรีนะครับผมวัดพรหมมาสมาดูกันครับว่าวันนี้ผมจะได้อะไร นะครับ
ได้ หลวงพ่อรวยชิ้นหนึ่งแล้วนะจ๊ะ โอเค
ตกองค์ละ200 บาทค่าเฉลี่ยแล้วนะ พี่โอเคพี่
สักพันหนึ่ง
1,200กับ800ทำไม่ได้พี่
ครับวันนี้ก็พอได้อยู่นะ เดี๋ยวไปรีวิวในรถเลยว่าได้อะไรบ้างนะ ที่ ลพบุรีนะครับผมตลาดพรหมมาส ครับก็ มารีวิวในรถกันเลยนะ วันนี้ได้อะไรบ้างนะ ที่ตลาดพรหมมาสลพบุรีนะครับ วันนี้ไฮไลท์เลยได้นี่ รวยทันใจ นะจ๊ะเนื้อเงิน อันนี้ได้เดี๋ยวนี้มาเหรียญหนึ่งนะ เหรียญรวยทันใจแล้วก็หลวงพ่อรวย ชนะจนสวยๆนะ แล้วก็อันนี้คือสมเด็จอุณาโลมนะ พิธีดีพระพิธีใหญ่นี่มีพิมพ์ใหญ่ แล้วก็ได้พิมพ์เล็กมา3 องค์ นะแล้วก็ได้แพรแถบมาองค์ครับผมเป็นเนื้อเงิน นะ โอเคครับวันนี้ก็ที่ ลพบุรีก็เท่านี้นะ วันนี้มาที่ลพบุรีนะครับผมผลงานของผมวันนี้ นะ โอเคนะโอเคนะจ๊ะ